เอาล่ะ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปถามถึงคุณผู้ชายหรอกถามถึงผู้หญิงอย่างเรานี่แหละว่าบางทีเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำนิสัยแบบนี้แล้วเราไม่อยากจะจีบเลยหรือไม่อยากจะคุยด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหม
อืม มี
เป็นยังไงบ้างอะไรยังไง
หยิ่ง
หญิงอ๋อหญิงคือไม่อยากจีบ
อืม และทำตัวเหมือนแบบสวยมาก
อืมเลิศเชิดเชิดอะไรเงี้ย
<laughs> ดูอินปะ
คือเข้าเข้าถึงไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช่
เออคือผู้หญิงยังอีเลยใช่ไหม
ดูแบบ ใช
อื่ ม
สวยเหรอ จริงเหรอ สร้างภาพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
เออ ใช่ อะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะจิ๊กซอว์นำเรื่องราวมาฝากหนุ่มๆเขาเรียกว่าเอาใจกันแล้วกันอ่ะเพราะว่าแน่นอนหนุ่มๆเนี่ยอยากจะจีบสาวสักคนหนึ่งเขาก็ต้องดูอะไรหลายๆอย่างนะแต่ว่าสาวประเภทต่างๆที่เขาบอกว่าหนุ่มๆอย่าเลยอย่าคิดที่จะเอารักไปเสี่ยง
ยอืม ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าคุณเผลอเอารักไปเสี่ยงเนี่ยนะคุณเจ็บแน่นอน
ค่ะ อ๋อ
เฮ้ยอะไรบ้างอันนี้เขาโผล่ออกมาแล้วนะ
ไม่ใช่แบบเรานะ
ไม่ใช่เราแม่น่ารักอะ
อย่างเราอ่ะดูแลดี
<laughs> ก็คันเองที่เลย
<laughs>
อ่ะมีสาวประเภทไหนบ้างนะคะข้อแรกค่ะสาวเจ้าแม่ปาร์ตี้
อ่ะ
อ่าทำไมล่ะทำไมหนุ่มๆถึงไม่กล้าที่จะเอารักไปเสี่ยง
เพราะว่าจะไม่ค่อยสนใจผู้ชายอยู่แต่กับเพื่อน
เอ้ย อาจจะใช่
อืม
เที่ยวตลอดไม่มีเวลาให้เราอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามาดูกันดีกว่านะคะหากตอนนี้รู้ว่าอยากจะมีใครที่ควงแขนของคุณเล่นๆหรือแม้กระทั่งอยากจะมีคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเป็นคนรักของคุณแล้วก็แน่นอนสาวปาร์ตี้เนี่ยจะเป็นสาวที่
อืม ค่ะ
standby รอคุณเลยเพราะว่าเขาจะคบแบบฉาบฉวยไง
อ๋อ อ่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะคบใครสักคนที่คบกันไปนานๆ
ค่ะ
คบกันแบบโอ้โหยั่งยืนเลยนะคะแล้วก็มั่นคงกับชีวิตคู่ของคุณแล้วก็อย่าเด็ดขาดที่จะไปคบกับเจ้าแม่ปาร์ตี้ค่ะเพราะวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกวันหนึ่งวันหนึ่งเขาก็แบบไปเจอคนใหม่
อืม อยากควงคุณไปออกงานซะอย่างนั้นแหละแค่นั้น
อ่า หรือแบบชวนว่างไหมไปกินข้าวกันอะไรอย่างนี้คือเหงาๆก็ชวน
อ่า แล้ววันนี้คุณอยากจะไปกับเขาแต่เขาไม่ชวนคุณก็ไม่กล้าละอืม
อ่า คุณก็ไม่กล้าแล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาบอกว่าสาวเจ้าแม่ปาร์ตี้เนี่ยไม่ชอบใครที่มาจับจองเป็นเจ้าของ
อ๋อ
คือชอบชีวิตอิสระนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองปาร์ตี้ทุกคืนทุกวันไม่เว้นแต่ละวันถึงแม้ว่าในช่วงวัยเขาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงวัยที่ไม่สมควรจะปาร์ตี้แล้วแต่เขาก็ยังปาร์ตี้ได้ตลอดเวลา
ค่ะ อืม คือชีวิตมันติดแล้วไงกับการที่ต้องไปแบบเจอสังคมเจอคนเยอะๆ
อ่า
เจอคนใหม่ๆตลอดเวลาอืม
ใช่แล้วแล้วทีนี้พอคุณได้คบกันเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มีเวลาจากเขาเลยไม่ได้
ค่ะ ไม่มีเวลาส่วนตัวเลยก็ด้วยกันเลยอ่ะอืม
ไม่ได้เวลาจากเขาเลยคือเขาวันวันนึงก็ก็ไปหาเพื่อนปาร์ตี้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะแน่นอนความรักจะฉาบฉวย
อ้าว ค่ะ ฮัลโหลเตงมากินข้าวด้วยกันหน่อยสิ
อืม
ไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เขาต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนอ่า
เออเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บคุณผู้ชายก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เราไม่มีความสำคัญเลยเนาะ
เออมันจะเป็นประมาณนี้จริงๆนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าอย่าเด็ดขาดอย่าเสี่ยงนะคะถ้าเสี่ยงต้องมั่นใจแล้วว่าคนนี้โอเค
อืม นอกจากผู้ชายชอบลองของ
เออเออก็มีนะประมาณนี้ก็มีนะผู้ชายอาจจะเป็นเจ้าพ่อปาร์ตี้เหมือนกันเออคบเจ้าแม่ปาร์ตี้เลยเออ
นะ เออ เออ แล้วก็ไปหาคนใหม่ในงาน
โอ๊ยจะมีเพื่ออะไรเนี่ย
ปวดหัวเนาะอ่าค่ะ
เออปวดหัวมากเลยนะคะ แบบที่สองนะคะสาวโลกมืดค่ะโลกมืดที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงที่ชอบเก็บกดเก็บตัวนะแต่โลกมืดก็คือมองโลกในแง่ร้ายคืออะไรอะไรก็มองไม่ดีเลยโลกหม่นไปหมดชีวิตฉันรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลยคือประมาณว่าเจอหนุ่มๆเนี่ยก็จะมีแต่ความทุกข์มาให้
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ยังไงอ่ะ
พูดแต่เรื่องไม่ดีเนี่ยนะผู้หญิงไปเจอเพื่อนคนนี้มาเนี่ยทำไมทำนิสัยอย่างนี้ใส่ฉันก็ไม่รู้คือแบบทุกอย่างอะ
อ๋อ อ๋อคือวันๆมีแต่เรื่องบ่นบ่นบ่นแล้วก็มีแต่เรื่องอะไรที่แบบว่าไม่เจริญหูเจริญตาไม่แบบไม่น่าฟังมีแต่เรื่องคับข้องหมองใจมาเล่าให้ฟัง
ใช่แล้ว ถูกต้อง คือบางทีผู้ชายเครียดอยู่เครียดจากงานผู้หญิงมาปุ๊บเอาละซ้ำอีกแทนที่จะให้สบายใจขึ้นกลับรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตฉันนี่เบื่อจริงๆเจออะไรบ้างนะ
ค่ะ ซ้ำอีก อ๋อ ค่ะ นี่วันๆนี้มีแต่เรื่องอ่ะเนี่ย
อ่า
ชีวิตฉันก็มีงานแบบว่าทับถมอยู่แล้วเธอยังเอาเรื่องมาใส่ให้ฉันอีกอ๋อ
ใช่รู้สึกว่าอินเนาะ
อิน
อินไหม <laughs> อินมาก
<laughs> อีพยายามอินทุกเรื่องคุณผู้ชมได้เห็นภาพไง
อ๋อ ใช่แล้วนะคะอย่างที่เฟิร์นบอกเลยค่ะว่าเป็นเรื่องราวต่างๆที่ผู้หญิงอาจจะมองโลกในแง่ร้ายจนทำให้รู้สึกว่าโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นกับตัวเองและผ่านไปถึงคุณผู้ชาย
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็เกิดโรคซึมเศร้าด้วยกันคือแบบ
เห็นไหม
วันๆก็มีแต่เรื่องเครียดไม่ได้ยิ้มเลย
และชีวิตคู่มันจะสนุกสนานอะไรอ่ะ
ใช่ไหมโลกมืดจริงๆนะมีเพื่อนในซอยคนหนึ่งเจอผู้หญิงที่แบบโลกมืด
จริงเหรอ
คืออารมณ์ว่าเล่นมุกก็ไม่ขำทำอะไรก็ไม่ขำพูดดีอะไรก็ไม่มีความสุขคือทุกอย่างคือ
อันนี้คือเป็นแฟนกันยังหรือจีบเอาเป็นแฟนแล้วด้วย
เป็นแฟนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเจอผู้หญิงคนนี้นั่งรถกันอึมครึมมากอ่ะ
เหรอ
คือขับรถกลับไปส่งบ้านให้ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ อ่ะ
ก็รู้สึกอึมครึมอ่ะอยู่ในรถก็แบบอยากให้ถึงไวๆ
อ่ะ
คือมันรู้สึกอึดอัดกับการที่อยู่กับผู้หญิงคนนี้เออนะ
เลิกไหม
เลิกแล้ว
<laughs> เลิกเอาเลิกแล้ว
เลิกแล้ว <laughs> ประมาณนั้น
ดีละดีละอืมให้เธอไปเจอโลกสว่างใหม่นะอืม
ใช่เผื่อเธอจะเจออุโมงค์ที่มีแสงสว่าง
<laughs>
<laughs> อ่ะต่อไปค่ะสาวเอาแต่ใจ
ค่ะ โอ
โดยปก้ติแล้วสาวๆทุกคนเอาแต่ใจหมดแหละด้วยการที่ถูกเลี้ยงดูจากคุณพ่อคุณแม่แบบโดนตามใจอะไรยังไง
ย ใช่ อืมบางคนลูกคนเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ชอบประมาณว่าเอ้ยชอบให้มีคนมาดูแลเอาใจใส่ลุ่มล้อมไปด้วยหนุ่มๆนะคะแน่นอนค่ะบางครั้งเนี่ยสาวที่เอาแต่ใจจนเกินไปก็ทำให้หนุ่มๆเบื่อ
ค่ะ ใช่
คืออะไรก็เอาแต่ใจอะไรก็ไม่มีเหตุผล
อะไรก็ต้องได้อะไรก็ไม่ยอมอะไรอย่างนี้
อืม คือทุกอย่างฉันถูกทุกอย่างเธอห้ามมาขัดใจฉันเพราะฉันถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้พ่อแม่ตามใจฉันเธอจะมาขัดใจฉันได้ไง
อืม อืม พ่อแม่ยังให้ฉันได้เลยทำไมให้ไม่ได้
อ่าเป็นประมาณนั้นเลยนะคะ
ปัดโทไปขอพ่อแม่สิ
เออ <laughs> อินจริงๆ
<laughs> อีนะ
<laughs> อินมาก เอาบอกว่าหากใครไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เธอต้องการเนี่ยนะคะเธอจะเหวี่ยงและวีนไม่
ค่ะ อืม
ไม่แม้กระทั่งคุณหนุ่มๆที่เป็นแฟนเธอก็ตามนะครับจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตถึงแม้กระทั่งเรื่องที่เราทะเลาะกันเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะนอกจากนั้นนะคะเวลาการกินการแต่งตัวก็ต้องขอเป็นเวลาของเธอเธออย่ามาขัดใจฉันนะฉันจะแต่งตัวนานๆก็อย่าว่าฉันนะ
ค่ะ อืม จริง อ๋อ
อะไรประมาณนี้คือทุกอย่างฉันฉันถูกอะ
อ๋อ
ฉันถูกเสมอ
แล้วนี่มันจะอยู่กันรอดได้ไหมเนี่ย
นั่นไงถึงบอกว่าหนุ่มๆอย่าเสี่ยงถ้าเจอคนที่เอาแต่ใจตัวเองคือผู้หญิงจะมีความเป็นตัวของตัวเองมาก
ค่ะ
เอาแต่ใจตัวเองก็มีบ้างแต่อย่ามากจนเกินไปเพราะถ้ามากจนเกินไปพวกหนุ่มๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเข้าไม่ถึงนะคืออะไรต้องตามใจเธอทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันอึดอัดมากนะ
เอาแล้วเธอไม่แคร์เราบ้างหรออย่างนี้เนา
น่ ประมาณนั้นนั่นเองนะคะเอาพอประมาณไม่ต้องมากจนเกินไปนะคะสาวๆค่ะต่อไปค่ะสาวแก๊งเดียวกันอันนี้ขอบอกเลยว่าหนุ่มๆอย่ามาจีบเด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่ไหม ค่ะ ยังไง
เราเป็นเพื่อนสนิทกัน
อ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วหนุ่มคนนี้มาจีบเฟิร์น
อ่ะแล้ว
อีกแป๊บนึงมาจีบจิ๊กซอว์
อุ้ย
อืมแก๊งเดียวกันไงอย่าเด็ดขาด
กล้ามากนะอืม
กรณีนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าหนุ่มๆคนไหนก็ตามที่เห็นสาวๆกลุ่มนี้คุณพยายามสังเกตหน้าตาแต่ละคนเลยว่าใครเป็นเพื่อนใคร
ค่ะ อืม
เพราะถ้าคุณไปเจอที่อื่นปุ๊บคุณอาจจะจำไม่ได้ แล้วคุณไปจีบเขา
<laughs>
เอ้าเผอิญว่ามันเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับแฟนเราอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องจำให้ดีๆเลย
น่าเกลียดอะผู้ชายอย่างเงี้ยเจอนะจะเอา iPad ตบหน้าเลย
<laughs> เฮ้ยจริงๆนะคือพวกประมาณนี้ประมาณว่าจีบแบบไม่ได้รู้สึกอะไรคือจีบไปแต่บางคนเนี่ยใส่ใจไงต้องใส่ใจบ้างนะเพื่อนๆเขาเนี่ยว่าอ๋อเพื่อนผู้หญิงของเขานี่เพื่อนผู้หญิงนะคนนี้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 จำได้ละจำชื่อได้หมดละ
คุณเคยเป็นไหม
เจอข้างหน้าปุ๊บก็เป็นเพื่อน
เคยเป็นหรือเปล่า ห้ามทำนะคุณผู้ชมใครที่เป็นคุณผู้ชายดูอยู่นะ
<laughs> ห้ามทำใช่ หลีกเลี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปทำ
ไม่ได้เลย อืม
ไปจีบเพื่อนในกลุ่มเพื่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
คุณอาจจะเจอ
ไม้หน้าสามไม่รู้ตัว คือไม่ได้เจอฝั่งเดียวนะ เจอสองฝั่งรวมกัน
เจอสองฝั่งรวมกัน
คุณต้องเข้าใจนะคะว่ามิตรภาพความเป็นเพื่อนเนี่ยบางทีมันมากกว่าแค่ผู้ชายคนเดียวที่เข้าไปจีบ
อืม มาก ค่ะ
ยกเว้นซะจากรักจนหัวปักหัวปั๊มอันนั้นเนี่ยเสีย่เพื่อนได้
ใช ถูกต้อง
คุณต้องคิดเลยว่าคุณเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้เพื่อนเนี่ยแตกกัน
อืม
แล้วมันจะมีความสุขไหมล่ะ
นั่นน่ะสิแล้วไอ้พวกประมาณว่าชอบตีท้ายครัว
เออ
คือเล่นข้างหลังอะไรประมาณนี้แบบว่าแอบคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็พยายามเลิกคบทั้งคู่เลยนะคะอย่าไปคบเลย
แต่จะพูดให้นะว่ามันมีเยอะนะ
มีเยอะ
แบบเนี้ยยิ่งช่วงมหาลัยนะ
คือแบบคบเราแต่ว่าแอบมองเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำเป็นแบบคือมาจีบเราก่อนแต่สักแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไอคนที่มาขอเบอร์ให้เนี่ยคือแอบไปคุยกันก่อนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อ๋อ คือเอาดีกว่าดูเจตนาของเพื่อนเราด้วย
อืม
คือเพื่อนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเจตนาว่าจะไปจริงๆเนี่ยเลิกคบทั้งคู่เลยค่ะไม่ต้องไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือผิดทั้งคู่เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นแฟนกันคุณจะมาคบทำไมและยังแอบคบแต่ถ้าเพื่อนที่เขาบริสุทธิ์ใจจริงๆเขาต้องมาบอกเราว่าเธอเนี่ยแฟนเธอเนี่ยมาจีบเรานะ
จริง อืม อืม ถูก แต่มันยากไงจิ๊กซอว์เอาเรื่องความเป็นจริงนะ
จิ๊กซอว์กับเพื่อน
เคยทำ
คือต้องบอกว่าเราเป็นเพื่อนรักกันที่ไม่สามารถจะให้ใครมาแทรกได้เพราะฉะนั้นเวลามีใครมาจีบเราและมาจีบเพื่อนเพื่อนจะบอกทันทีเลยว่าเฮ้ยแกคนนี้จีบเขานะจีบฉันนะ
อ่ะ อันนี้
เลิกคบทันที
ดีมาก อันนี้แสดงว่าเพื่อนแบบว่าบริสุทธิ์ใจมากไงอ่า
เพื่อนรักเราถูกต้องแล้วเพื่อนก็รู้สึกว่าเออเนี่ยไม่น่าคบแล้วนะผู้ชายคนนี้เราก็เฟดทิ้งได้เลย
อืม อันนี้ดีแต่ถ้าบางคนแบบว่าเป็นเพื่อนใช้คำว่าเพื่อนร่วมกันแต่แบบเพื่อนไม่ได้สนิทไงเพื่อนฉับฉวยอะ
จริง ค่ะ ไม่ได้สนิท ใช่
เข้าใจป่าวว่าตอนเวลาเรียนมหาลัยอะ
แฟนเพื่อนคือแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ตอนเรียนมหาลัยกับสังคมมันเยอะไงจิ๊กซอว์บางคนเนี่ยเรียนวิชานี้กับเพื่อนกลุ่มนี้
ใช่ค่ะ
บางคนไปเรียนอีกวิชาหนึ่งกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งมีเพื่อนเยอะ
อืม ใช่ ใช่
ใช้คำว่าเพื่อนเหมือนกัน แต่เพื่อนคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนสนิทไง
ไม่ใช่เพื่อนสนิทเพราะฉะนั้น
อืมโดนตีท้ายครัว
ก็อาจจะถูกตีท้ายครัวได้นะคะก็ต้องระวังด้วยแล้วก็คุณหนุ่มๆก็ต้องควรระวังให้ดีด้วยอย่าเด็ดขาดถ้าคิดจะจีบ
อืม ค่ะ อย่าทำตัวแบบนี้ด้วย
ใช่แล้วนะคะ
นะ
ดูเหมือนจะสั่งใครแล้วเนี่ย ตาจิกมาก
<laughs> เปล่าเปล่าบอกคุณผู้ชมไงอืม
เอาเหรอ อืมนะ อ่ะต่อไปค่ะสาวเพิ่งโสด
สาวเพิ่งโสด
หนุ่มๆคะสำหรับสาวเพิ่งโสดเนี่ยคุณจะต้องดูดีๆว่าสไตล์ของเธอตอนนี้เธอเศร้าเสียใจเธอแบบ hurt มาก
อ่ะ
แล้วคุณเนี่ยฉันขอเป็นคนดีขอดามใจเธอ
ค่ะ ขอเข้าไปเสียบดูแล
ขอเข้าไปดามใจเธอเลย
อ่ะ
คุณโปรดรู้ไว้เลยนะคะว่าคุณจะเป็นคนดีไปดามใจสาวๆเนี่ยคุณจะเป็นคนแทนที่
ว่า อื
แฟนเก่าแต่ว่าเขาไม่ได้รักในตัวคุณนะ
ม ไม่ใช่ โอเครู้เรื่อง
คือมาแทนที่กัน คือฉันไม่ลืมแฟนเก่าอะ
คือมามาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไป
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาในความรู้สึกใหม่
ถูกต้อง เพราะว่าสาวๆเนี่ยยังไม่ได้ลืมแฟนเก่าเลยคือเป็นูช่วงเวลาที่
อืม ถ ก
hurt อยู่ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเขาจะเหงาเศร้าต้องการคนดูแล
ค่ะ
คุณไปปุ๊บโอเค คุณดูแลเขา แต่เขารักในตัวคุณหรือเปล่า มันไม่ใช่เขารักในตัวแฟนของเขา
อืมอืมจริง
แล้วเอาคุณมาแทนที่แฟนเก่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นความรักไม่ยั่งยืนอย่างแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าอย่างที่ฟังนะคะ
ค่ะ
อย่างอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างจะลืมยากเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าจะเอาปัจจุบันมาแทรกอดีตเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้โห เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ข้อนี้ดี
จริง
เตือนใจหนุ่มๆไว้เพราะบางคนอ่ะเข้าใจผิดไงคิดว่าโอ้ยเราเป็นแบบว่าสุภาพบุรุษอะเข้าไปดูแลเขาตอนที่เขาแบบว่าอกหักอยู่หรือว่าตอนที่เขารู้สึกเศร้าเสียใจ
เตือนใจไว้เลย อ่า ใช่
แต่จริงๆแล้วรู้หรือไม่ไม่ใช่เลย
ถูกต้องถ้าหนุ่มๆคิดว่าชอบผู้หญิงคนนี้จริงๆ โอเค รู้ว่าโสด คุณก็ลองเข้าไปพูดคุยกับเขาเป็นแบบเพื่อน
อ่า
คือให้คำปรึกษาปลอบใจ
ค่ะ
คุยไปสักระยะหนึ่งจนรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้โอเคละ ลืมแฟนเก่าได้ละ
อ่า
เราก็ค่อยจะไปแทนที่โดยที่ให้เป็นูตัวของตัวเรานี่แหละ
ถ ก
ให้เขารักในตัวของเรา
ค่ะ
ผู้หญิงเขาจะรู้สึกได้เอง
เริ่มเปลี่ยนจากคำว่าเพื่อนค่อยๆมาเป็นการจีบอ่าอะไรอย่างนั้น
ใช่ นะ อย่าแบบโอ้โหพุ่งเข้าไปเลยพร้อมที่จะเป็นแฟนทุกเมื่อ
ทีเดียว หักป๊อก
เออ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทันทีเลยนะคะต่อไปค่ะสาวลึกลับนะคะสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าสาวลึกลับเป็นประเภทที่น่าค้นหาจะทำชีวิตให้ดูมีสีสันมากขึ้นเพราะมันมีความน่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าใครที่มีโอกาสเข้าไปคุยกับผู้หญิงที่ลึกลับ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของเขาสับสนวุ่นวายทั้งวัน
มันลึกลับจนเกินไป
มันค้นหาจนไม่รู้จะค้นหาอะไรหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
คือมันหาไม่เจอจริงๆ
<laughs> ค่ะ
มันหลบไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ เช่นกรณีที่เขาพูดมานะคะ บอกว่าสุดท้ายแล้ว คนที่ลึกลับเนี่ย
อืม
มักจะเป็นคนไม่ค่อยพูด
อืม
พอไม่ค่อยพูดปุ๊บ พอเข้าไปหาเนี่ย เราจะไม่รู้อะไรในตัวเขาเลย
เหมือนแบบเก็บกดเข้าไม่ถึงมีกำแพงมีประตูตลอดเวลา
เขาไม่ถึง ถูกต้อง มันจะรู้สึกว่า คือคน คนเขาเรียกว่าผู้หญิงที่น่าค้นหาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ่า
กับผู้หญิงที่ลึกลับจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ผู้หญิงที่น่าค้นหาคือมีเสน่ห์พูดเก่งนะดูเหมือนกับว่าพูดอะไรออกมาแล้วอุ๊ยอยากจะรู้เรื่องราวของเธอต่อไป
ถูกต้อง อยากรู้จักอยากจะรู้จักเรื่อยๆเออ
ถูกต้องแต่ผู้หญิงที่ลึกลับคือถามอะไรก็พูดแค่แบบคำสองคำจบอ้าว
จบ
ตายละ
นั่นน่ะสิ
แล้วเราจะรู้จักเธอได้ไหมเนี่ยอ่า
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เฟิร์นบอกว่ามันมีกำแพงกั้นอยู่
ใช
ที่เป็นกำแพงค่อนข้างจะสูง
่
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะแบบ
อืม
โอ้โห ไปรู้จักเขาไหมเนี่ย
มีกำแพงมีลวดหนามแล้วก็มีเปลวไฟอยู่ข้างบนด้วย
ดูไม่อยากจะเข้าไปแล้วนะ ดูอันตรายมากเลยทีเดียว
<laughs> ค่ะ
เนี่ยก็ต้องระวังด้วย
อืม
แล้วก็อย่าคิดจะไปจีบนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกท้อก่อนที่คุณจะไปถึงเขาด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ไหมล่ะอะ
รอให้ไฟดับหนามหายแล้วก็กำแพงหักซะก่อนนะค่อยเข้าไป
อ่าก่อนนะรอให้ระเบิดมันลงก่อน อ่ะและสุดท้ายเลยนะคะสาวเจ้าอารมณ์ค่ะพูดง่ายๆเลยว่าสาวที่มีอารมณ์แปรปรวน
ค่ะ อืม
คือผู้ชายบางคนจะบอกว่าถ้ามีอารมณ์แปรปรวนเธอเป็นวันนั่งของเดือนหรือเปล่า
อ๋อ
เออจะรู้สึกอย่างนั้นแต่ที่จริงแล้วนะคะผู้หญิงที่มีอารมณ์แปรปรวนเนี่ยตอนเช้าๆหรือตอนกลางวันตอนเที่ยงตอนไหนก็ตามที่เธอเครียดเธอจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนจริงๆแต่ว่าการพูดจาของเธอเนี่ยต้องดูด้วยว่าเธอมาแบบไหน
อืม อืม ค่ะ อืมเช่น
มาแบบปกติ
ยังไง
ก็โอเคเป็นผู้หญิงปกติแต่ถ้ามาแบบนิ่งๆเฮ้ยเธอโกรธใครเครียดอยู่หรือเปล่าถ้าเธอมาแบบเวียงเวียงวินวินเธอทะเลาะกับใครมาหรือเปล่าเธอมาแบบว่าพูดจาหวานๆเฮ้ยเธอต้องการอะไรหรือเปล่าเห็นไหมมันมีหลายมุมที่รู้สึกว่าเอ้ยงงกับชีวิตของเธอแต่ถ้าผู้หญิงที่เจ้าอารมณ์จริงๆจะมาแบบอะไรก็เหวี่ยงอะไรก็วีนเจออะไรมาก็แบบพูดบ่นตลอดเวลา
ค่ะ เอาละ อ่ะ ค่ะ อืม โอ๊ยทำไมต้องวางตรงนั้นน่ะโอ๊ยทำไมต้องเสียงดังด้วย
ใช่
ทำไมทำไมอืมทำไมแต่ทำไมทำไมทำไม
ทำไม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 ตลอดเลยนะคะคนแบบนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกจิตตกได้ง่ายๆค่ะเพราะวางตัวไม่ถูกจริงๆไม่รู้จะต้องแก้ปัญหายังไงจะไปช่วยเธอยังไงจะเข้าไปแบบปลอบใจเธอยังไง
อืมค่ะ อ๋อจริงนะ อืม คือไม่รู้จะเข้าวิธีทางไหนดีอะเข้าทางไหนก็ผิดทางไหนก็โดนเหวี่ยง
ถูกต้องเพราะสาวๆใช่เพราะว่าสาวๆเหล่านี้แปรปรวนไง
อืม อ่า
มาปุ๊บเธอมาช่วยปลอบใจเราอะไรของเธอเนี่ยเรื่องของเธอเหรอ
อ๋อ อุ๊ยตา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 ย
อ้าว <laughs> จะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะต้องบอกว่าสาวที่มีลักษณะอารมณ์แปรปรวนหรือว่าเป็นคนที่เจ้าอารมณ์
<laughs> อ่า อืม
ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะคะ
ค่ะ
คือผู้หญิงหรือเพื่อนร่วมงานไม่มีใครอยากอยู่ใกล้
จริง
คืออยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าฉันจะโดนเหวี่ยงหรือเปล่าเนี่ย
นั่น
คือฉันไม่ได้เกี่ยวด้วยแต่ฉันอาจจะแบบโดนเหวี่ยงกลับมาด้วย
บางทีแบบว่าหวังดีอะแต่เข้าไปโดนว่าซะอย่างนั้นอา
อืม โดนว่าซะอย่างนั้นจริงๆคือจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือประเภทของสาวๆที่เอามาบอกหนุ่มๆนะคะว่าคุณอย่าคิดที่จะเสี่ยงโดยการให้ความรักไปหรือแม้กระทั่งจะเข้าไปจีบเพราะบางทีเนี่ยคุณจีบไปโอเคถ้าคุณเข้ากันได้ก็ก็โอเคได้นะแต่ว่าถ้าคุณเข้ากันไม่ได้ก็คือคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ละคุณจะถอนตัวยากคือมันจะเจ็บมากนะ
ค่ะ อืม อา อืม จริงใช่
จริงไหม คือยิ่งสมมติว่าผู้หญิงที่เป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้เขาจะมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะแบบโอ้โหร่าเริง
ค่ะ ตามยากนะบางทีอะ
แล้วก็การแต่งตัวของเขาก็ทันสมัยเป็นผู้หญิงที่ดูแบบทันสมัยอ่ะ
ถูก ค่ะแฟชั่น up ตลอดเวลาอืม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าเออดูสวยผู้ชายก็อยากจะเข้าหาแต่คุณจะเข้าหาไม่ถึงเขา
อืม ค่ะ ยากมากจริง
ใช่ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าจะมาจริงจังจะมาครอบครองเขาเนี่ยไม่มีทาง
ๆเนาะ
ยากนอกจากวันหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเออคนนี้ใช่จริงๆนั่นแหละคือ
แล้วก็พร้อมที่จะ fade ตัวลงมาหากันอืม
ถูกต้องนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงที่จะเข้าหาแต่ว่าถ้าเป็นประมาณว่าปาร์ตี้ได้บ้างอะไรบ้างแล้วก็
ปาร์ตี้ร้านลาบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปาร์ตี้ทั่วไปแบบเออนานๆทีครั้งเออก็จะโอเคเข้าถึงได้ง่ายกว่านะคะแหน่ก็เรียกได้ว่ามาเอาใจหนุ่มๆเลยนะคะกับประเภทของสาวๆที่เรียกได้ว่าหลายๆคนบอกว่า
อ๋อ restaurant อะไรอย่างเงี้ยนะ pub and restaurant อ่า
ฉันจะเข้าถึงได้ไหม
เดี๋ยวนะว่าไปก็เยอะนะ
เยอะไหม
แล้วก็เหมือนจะเป็นนิสัยของผู้หญิงแทบทั้งหมด
ถูก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้หนักอะไรมากเกินไปผู้หญิงเนี่ยสามารถมีมีเอ่อในนิสัยแบบนี้ได้
ถูกต้อง ค่ะนะคะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากหนุ่มๆค่ะ
อืมค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแฟชั่นหรือว่าอัปเดต in trend อะไรนะคะรอติดตามรวมไปถึงค่ะการแจกของรางวัลของเรากับซาร์ก
ใช่
Radio ด้วยนะคะอย่าลืมค่ะช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ